สวัสดีครับผมแฟนเพจT&T Gadget Shop นะครับ วันนี้ทำรีวิวนะอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ กับ การเทียบงานระหว่างของเพจนะฮะ นะครับผม Made in Japan นะครับ กับงานของโฟกัสแท้นะครับ เนี่ย Samsung S9 Plus นะครับ เนี่ยงานจากบริษัทของโฟกัสโดยตรงนะฮะ ดูยังไงนะครับเนี่ย ครับผม แท้นะฮะ จะให้ดูเทียบงานระหว่างโฟกัสกับงานเพจก็คือ มีลูกค้ามีคำถามนะครับว่างานของเพจเนี่ย ที่โพสต์ว่าเป็นฟิล์มกาวเต็มแผ่นแท้เนี่ย แท้ยังไงนะฮะ อันนี้เป็นกระจกเต็มจอทั้งสองรุ่นนะครับ Samsung S9 Plus นะครับ เนี่ยเต็มจอโค้ง นะฮะ นี่ครับ ผมจะแกะของโฟกัสก่อนนะฮะให้ดูว่างานของเพจกับโฟกัสแตกต่างกันยังไง นะโฟกัสจะเป็นงานกระจกเต็มจอนะฮะ กาวขอบข้างรอบแผ่นฟิล์มนะฮะกับงานเพจที่เป็น กระจกเต็มจอนะฮะกาวเต็มแผ่นนะครับ โอเคนะครับ นะฮะ เบื้องต้นนะฮะแกะเลยนะครับ ของงานโฟกัสนะครับ ในแพ็กเกจมีอะไรบ้างนะครับ ด้านในนะครับโฟกัสชุดหนึ่งก็จะมีน้ำยานะครับ สติกเกอร์ดึงฝุ่นนะฮะ ผ้าเช็ดหน้าจอนะครับ ฟิล์มหลังใสนะฮะ นี่คือตัวงานนะครับ โฟกัสเช่นเคยนะครับสติกเกอร์นะฮะอันนี้งานใหม่นะฮะ ครับผม ด้านหน้านะครับ เป็นสติกเกอร์โฟกัสนะครับ เป็นแบรนด์ของเขาโดยตรงนะฮะ ด้านหน้า นะครับทีนี้ เช่นเคยนะจะลอกฟิล์มบอกให้ดูนะครับ ลองมาดูนะครับว่าเนื้อกาวเป็นยังไง นี่ฮะ เช่นเคยครับก็คือเนื้อกาว ลอกแล้วนะครับนี่ฮะจะมีเฉพาะ กาวตามขอบนะฮะนี่ฮะ ผมจะหงายงานแล้วนะครับ ซูมดูนะฮะอันนี้โฟกัสนะครับ นะ Samsung S9 Plus นะครับงานโฟกัสแท้นะฮะ ที่ติดกันตามตลาดตามช็อปทั่วไปนะฮะ เนื้อกาวเป็นยังไง1 2 3ไม่มีครับ มีตรงไหนครับ ขอบสีดำรอบแผ่นนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมีครับ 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 นี่คือที่ผมบอกว่า กาวขอบข้างคืออะไรเต็มจอฮะกระจก แต่กาวขอบข้างตรงกลางจอไม่มีนะฮะ บริเวณที่เป็นใสๆจะไม่มีเนื้อกาวนะครับให้ลูกค้าดูนะฮะ ไม่มีนะครับ นี่ฮะ ไม่มีนะฮะจะมีเฉพาะตรงตำแหน่งคือขอบนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเท่านั้นนะฮะตรงกลางจอหรือบริเวณที่เป็นใสๆของจอจะไม่มีเนื้อกาวนะครับ ไม่มีนะฮะ ทีนี้ก็ เช่นเคยครับจะเทียบกับงานเพจนะฮะ S9 Plus นะครับ นี่แพ็กเกจจิ้งของเรานะฮะ ก็จะมีตัวกรอบรองนะฮะสำหรับวางท่านที่ไม่เคยติด ครับ ที่รีดนะฮะ ผ้าเปียกผ้าแห้งนะครับ1 2นะครับสติ๊กเกอร์ดึงฝุ่น2ชิ้นนะฮะ ตัวเนื้องานก็จะอยู่ด้านในนะครับแพ็กเกจอย่างดีนะฮะ Made in Japan ครับผม เนี่ยมีบางท่านทักคอมเมนต์ถามแท้ไหมไม่กล้าซื้อฟิล์มนะฮะ ทำไมฟิล์มราคาเพจ รับได้แต่ไม่กล้าซื้อนะฮะราคาในตลาดแพงๆติดได้นะครับแต่รับไม่ได้ว่าฟิล์มเป็นยังไงนะฮะ จะลอกฟิล์มแล้วนะครับนะสติ๊กเกอร์แบรนด์นะฮะ สติ๊กเกอร์เราจะมีสีฟ้า elephant นะฮะกับสีแดงนะฮะ2สติ๊กเกอร์นะฮะ ลอกครับปื๊ดไม่มีเสียงแควกครับ ไม่มีฮะ เนี่ย ไม่มีครับติดกลับไปครับอากาศไล่ครับปื๊ดเนี่ย เป็นกาวครับลอกใหม่ครับเหมือนเดิมครับปื๊ด โอเคนะครับทีนี้หงายนะฮะ หงายวางเทียบกับงานของโฟกัสนะครับ นะครับทีนี้ แตะตรงไหนดีนะครับตรงไหนก็ได้ครับ เนี่ย กาวเต็มทั้งแผ่นครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่นะครับ แตะตรงไหนก็มีกาวครับนี่ฮะ เขาเรียกกาวเต็มแผ่นแท้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยครับ กาวเต็มแผ่นแท้เป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ถ้าโฟกัส ไม่มีครับ1นิ้วก็ได้ครับนี่ฮะไม่มีนะ นี่ฮะไม่มีครับถ้าแตะขอบดำขึ้นครับ ของเราแตะตรงไหนก็ได้ครับขึ้นครับ แตะตรงไหนก็ได้ครับขึ้นครับอันนี้แกะไม่มีฮะ ไม่มีฮะเนื้องานจะใกล้เคียงกันนะฮะ ดูจากหน้าของ นี่ฮะ ทีนี้เราจะดูว่าการทำงานของกาวเต็มแผ่นคำว่ากึ่งนิรภัยต่างกันยังไงนะฮะ ผมจะโค้งหักฟิล์มนะฮะ วิดีโอนี้นะฮะอันนี้ผมจะหักของโฟกัสก่อนนะฮะ ดูนะ เห็นไหมฮะ ทีนี้เป็นงานเพจนะครับ
ดูพร้อมกันนะคะ แต่พี่มีเสียงซ้ายไม่มีเสียงว่ะ
เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นกาวไหมครับ เห็นรอยย่นของเนื้อกาวไหมฮะ ตัวเนื้อกาวนี่คือจะเป็นกึ่งนิรภัยหน้าจอนะฮะ จะช่วยลดแรงกระแทกของหน้าจอทั้งหมดลงที่ฟิล์มนะฮะเนี่ย คือกาวครับ เนี่ย การยืดหยุ่นของฟิล์มมีผลก็คือจะทำให้ตัว จอของลูกค้าไม่แตกเวลาร่วงนะฮะ เนี่ย ขนาดนี้แล้วนะฮะ แกะไม่ออกครับเนี่ยแปะเข้าไปแล้ว แกะยากครับ เนี่ย แต่ไม่ทิ้งคราบนะฮะ เนี่ย นะฮะ ถ้าตอนนี้แปะเข้าไปไม่ได้นะฮะนี่โฟกัส นี่ฮะ โอเคนะครับวิดีโอนี้ให้ท่านตัดสินใจเองนะฮะว่า กาวเต็มแผ่นแท้นะฮะ กับกาวขอบข้างรอบแผ่นเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยให้ลูกค้า นะครับ ตัดสินใจเองนะฮะว่างานเราดีหรือไม่ดีแค่ไหนผมทำรีวิวให้ดูชัดเจนแล้วนะฮะจะได้ไม่ต้องมีคำถามสงสัย ฟิล์มว่า งานเพจแท้จริงหรือเปล่านะครับ ลองแนะนำลูกค้าอันนี้อยากให้ซื้อใช้นะฮะราคาไม่แพงลูกค้ารับได้สินค้าดีแน่นอนการันตีสินค้าเช่นเดิมครับถ้าไม่ใช่งานกาวเต็มแผ่นแท้ การันตีสินค้าคืนเงินเต็มจำนวนสินค้าครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็นของโฟกัสนะครับแล้วก็งานเพจนะครับ S9 Plus นะครับ กาวเต็มแผ่นแท้กึ่งนิรภัยหน้าจอนะครับ โค้ง 6D 9H นะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ